ดวงรายปักษ์ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีกรกฎราศีสิงห์ราศีกันย์ ดวงรายปักษ์ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีกรกฎ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม การงาน งานที่สะสมประสบการณ์มายาวนานจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมีแนวโน้มจะขยับขยายงานมีความก้าวหน้าดีมาก การเงิน มี connection ที่ดีเงินทองไหลเข้ามาไม่ขาดสาย และมีโชคลาภเพิ่มเติมเข้ามาอีกด้วย ความรัก คนโสดเพิ่งจะผ่านการเสียใจอกหัก แต่กำลังมองหาคนใหม่ เพื่อเข้ามาดูแล take care ส่วนคนมีคู่แล้ว ดูแลกันดีให้เกียรติกันดีสร้างฐานะไปด้วยกันดีมาก ดวงรายปักษ์ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีสิงห์ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน การงาน เป็นช่วงกังวลเรื่องหนี้สิน แต่ก็โฟกัสเรื่องความสำเร็จในวันข้างหน้า จึงต้องอดทนและทำใจปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ให้ได้ การเงิน มองหาสิ่งที่เป็นไปได้ในเรื่องการลงทุน และเพิ่มศักยภาพความสามารถในการไขว่คว้าหาความรู้ให้กับตนเอง และเรื่องเงินทองจะตามมาทีหลัง ความรัก คนโสดเบื่อหน่ายความรักยังไม่พร้อมจะมีคู่ส่วนคนมีคู่แล้วมีหลายอารมณ์ทั้งมุทะลุดุดัน และมีความดีให้กันแต่ก็ประคองกันไปได้ ดวงรายปักษ์ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีกันย์ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม การงาน เปิดใจจะรับงานในส่วนที่ไม่ตรงกับสายงาน แต่จำเป็นต้องรับไว้เพราะว่าเป็นเรื่องของรายได้ และการเงินที่พอจะทำให้งานเดินหน้าไปได้ การเงิน เป็นสิ่งที่ต้องลุกขึ้นมาสู้ เพราะยังไม่เห็นเงินเป็นรูปธรรมยังต้องรอแต่ก็พออยู่ได้ ความรัก คนโสดกำลังวางแผนและใช้ความคิดจะสร้างสถานะตัวเองให้เป็นจริงร่วมกับคนคนนั้น แต่ได้แต่คิดส่วนคนมีคู่แล้วเป็นคู่ที่สร้างฐานะ และมีความเกรงใจกันให้เกียรติกันมากๆ